สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภคพร เขม้นกิจ วันนี้จะมาหาค่าความเชื่อมั่นค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะมาหาคะแนนรวมข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 นะคะ พอเราได้ข้อ 1 แล้วเราก็จะกดลากทั้งหมดค่ะ เราก็จะได้คะแนน ต่อมาหาค่า x กำลังสองนะคะ ก็จะเป็น sum ยกกำลังสองแล้วก็จะได้คะแนนค่ะ แล้วก็ลากอัตโนมัติเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะหาคะแนนรวมของแต่ละข้อค่ะ ต่อมาก็จะหาผลรวมของ x นะคะ ก็จะได้ 132 ค่ะ sum x ก็คือ 132 ส่วน sum x กำลังสองก็จะเป็น 930 ค่ะ ต่อมาหาค่า p นะคะ ก็จะเป็นจำนวนคนที่ตอบถูกแล้วก็หารด้วยจำนวนคนทั้งหมดค่ะ ลากอัตโนมัติเลยนะคะ ต่อมาหาค่า q นะคะ ค่า q ก็จะหาได้จาก sum 1ลบ p ค่ะ ก็จะได้คำตอบค่ะ แล้วต่อมาเราก็จะคลิกอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะหา PQ ค่ะ PQ ก็คือ P คูณ Q นะคะ ก็จะเป็น sum P คูณ Q แล้วก็คลิกอัตโนมัติทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะได้คำตอบค่ะ แล้วก็หาผลรวม PQ ทั้งหมดข้อ 1 ถึงข้อที่ 20 นะคะ ก็จะได้ 2.125 ค่ะ ต่อมาเราจะมาหาค่า s กำลังสองกันนะคะ ก็จะเป็น จำนวนผู้สอบทั้งหมดนะคะคือ 20 คน คูณกับซิกมา x กำลังสอง ลบกับซิกมา x กำลังสองค่ะ และทีนี้ก็จะหารกับจำนวนผู้สอบยกกำลังสองจำนวนผู้สอบก็คือ 20 ยกกำลังสองค่ะ ต้องดูวงเล็บดีๆนะคะ อันนี้คือผิดนะคะ ต้องทำใหม่ เพราะว่าน่าจะใส่วงเล็บไม่ถูกค่ะ ลองแก้ใหม่ ก็จะได้เป็น 2.94 นะคะ ค่าของ s กำลังสอง ต่อไปจะเป็นการหาค่า KR 20 ค่ะ ก็จะเป็น 10 หารกับ 9 ค่ะ 10 คือจำนวนข้อสอบค่ะ คูณด้วย ไม่ คูณกับ 1 ลบซิกมา PQ และหารด้วย s กำลังสองค่ะ ต้องดูวงเล็บดีๆนะคะ แล้วก็จะมากดดูค่านะคะ ค่าก็จะได้ประมาณ 0.3 นะคะ